วันนี้เรา สองคนพ่อลูกอ่ะมันตาเกาะอยู่ข้างหลังโผล่หน้ามา มีแผนจะทำอะไร วันนี้วันอะไรมันตา ตอบดิ
วันครบแต่งงานของป๊าแม่ค่ะ
วันครบรอบแต่งงานของป้าแม่แล้วป้าไปทำอะไรมา
ไปซื้อดอกไม้
ซื้อดอกไม้มา มาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราก็จะมาเซอร์ไพรส์กัน ดอกไม้อยู่ไหน อืมใครจะถือเข้าไป อืม อืมใครจะถือเข้าไปใครเป็นคนถือ ฮะใครถือ อ่ามันตาถือแล้วป้าเป็นคนถ่าย หรือยังไง หรือ
ให้หนูถือแต่ป๊าเป็นคนถ่ายก็ถูกแล้ว
โอเคหรือว่าหรือว่าป้าถือหนูถ่าย เอายังไงดี
หนูจะเอายังไง
เอายังไงดีอะ
ให้หนูถ่ายป๊า
ให้หนูถ่ายป้าถือเนอะ อ่ะให้มันตาเลือกดีกว่า มันตาจะถือหรือจะถ่าย
ถ่าย
มันตาจะถ่าย ถือกล้องถือกล้องเนี่ยนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ
หนูถ่ายรูปเป็นแล้ว
อ้าวแล้วถ่ายวิดีโอด้วยนะ
วิดีโอ
ก็เนี่ยก็ถ่ายอย่างเงี้ยก็ถือไป โอเคไหม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวางแผนกันสองคนพ่อลูก นะ ไปถึงก็อะไร มันตาลงไปเปิดประตู โอเคไหม เอาเอานั้นวางไว้บนคาร์ซีทก่อน แล้วก็โอเคนี่วันนี้มันตาไป เรียนไปวาดรูปมานะครับเอ่อจบแล้วจบคอร์สแล้วกับแม่เนนะครับ ก็เป็นคอร์สที่อาป๊อปซื้อให้ เนาะ แล้วก็ไปเรียนกับแม่เนกี่ครั้งนะจำไม่ได้แล้ว เรียนนานได้ได้มาหลายรูปมาก นะเดี๋ยวเราเข้าบ้านเดี๋ยวมันตาไป
หนูได้มาแปดรูป
แปดรูปก็คือแปดครั้งเหรอ
แปดรูปก็คือแปดครั้ง
อืมเดี๋ยวมันตาไปเปิดประตูเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปสรุปใครถือใครถ่าย
หนูถือ
หนูถือ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูถ่าย
หืม หนูถ่าย
ป๊าถือ
ป้าถือ ใช่ไหม ใช่ป้าเป็นคนถือดอกไม้แล้วแม่กับน้องอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
ในห้อง
อยู่ในห้องอ๋อแม่กับน้องรู้ไหมคะ
ไม่
ไม่รู้ค่ะอืมเราเรียกว่าเรามาเซอร์ไพรส์นะนะวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเราสองคนนะ <coughs> ก็คือวันหนึ่งธันวานะครับครบรอบเก้าปีกับมี เจ้าตัวน้อยไม่น้อยแล้วตัวใหญ่ไหมใครตัวน้อย
น้องหนูตัวน้อย
น้องหนูตัวน้อยแล้วหนูล่ะ
หนูตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่ มีเจ้าตัวน้อยหนึ่งคน มีเจ้าตัวใหญ่หนึ่งคน นะ พอยังพอแล้ว แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไป อ่า อะไรกันเซอร์ไพรส์ใช่ไหม เรียกเซอร์ไพรส์มันตาเปิดประตูได้ใช่ไหม
ได้
อ่ามันตาเปิดประตูได้โอเค ไม่เอาไม่เอานะ ก็ <coughs> จริงๆก็ ทุกวันของเราก็คือวันสำคัญนะครับ แต่วันนี้ก็ผมให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ สำหรับทุกปีนะครับก็จะมีวันสำคัญพิเศษไม่ได้ให้อะไรที่มันมีค่า มูลค่ามากมายนะฮะแต่ว่าคิดว่าก็คงมีคุณค่าต่อ ต่อต่อชีวิตของเรา ของครอบครัวเรานะครับมูลไม่ไม่อาจจะไม่ได้มีมูลค่ามาก นะครับถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ไป เดี๋ยวเราไป มันดับเปิดประตูนะเดี๋ยวป้าถอยรถเข้าบ้าน อืม อ๋อ ก็คือไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวค่อยอันนี้กันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนอ๋อไม่มีใครรู้หรอก
เอาเบาๆ
เพราะมาเรามาเนี่ยแม่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามาแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรมาใช่ไหมไปเปิดประตู
หนูงานหนูลงไปด้วยนะ